สบายดีสบายดีกันหมดทุกคนเด้อเนาะก็คือคลิปนี้ก็ จะฟุดๆหน่อยนึงเนาะก็คือพายุเข้าล้องชานนี่กันเนาะทุกคนก็โควิดเข้าก็ยังบ่พอฝนพายุก็ยังเข้าอีกเนาะเมื่อวานนี้ก็คือตกเกือบหมดมือแล้วเนาะมื้อนี้ก็คือมาตกอีกแล้วเนาะทุกคนเดี๋ยวตรงนี้จะให้เบิ่งเนาะตอนนี้น้ำกำลังจะไหลเข้าเหือนเนาะทุกคน ฝนตกบ่ได้โดนเนาะตกบึดเดียวนึงเนาะแต่ว่ามันตกค่อนข้างแห้งเนาะทุกคนนี่ เดินบ้านก็น้ำกาประมาณนี้แล้วเด้อทุกคนนี่ เบิ้งปาน นี่ทุกคน น้ำกำลังจะไหลเข้าบ้านนี่ เนาะ เมื่อกี้นี่ตกแห้งๆเนาะ ลา ก็เลยว่าออกไปที่ไหนไม่ได้แล้วก็เลยว่ามาถ่ายคลิปให้ทุกคนเบิ้งซะ ก็คือช่วงนี้อยู่ล้องชานกาโอ้มีแต่เรื่องเนาะ นี่
สวัสดี
น้องป่านมานอนอยู่พี่ด้วยทุกคนนี่ ตอนนี้ก็ ฟ้าร้อง
สบายดีทุกคน
<laughs> เบิ่งไอ้เปียกหมดเลยนะอันนี้ ฝนพระว่ะแม่น่ะเนาะฝนพระเข้ามาเปียกหมดเลยนะทุกคน นี่
คนพระมัน ตกแห้งแห้งกลางคืนฝนตกได้ช่วยมาแล้วตกโลด
แม่น
ตอนเช้าเนี่ยแดดก็ยังแห้งทุกคนคิดว่าฝนจะตก สุดท้ายก็ตก
โอ้ น้ำเข้าเลน นี่เนาะทุกคน มันอยากค่อยลงนะเมื่อกี้นี่นะแห้งนะ บ่ว่ามันสิไหลเข้ามาบ่เนาะบ่ไหลดอกเนาะเพราะว่ามันนั่น แห้งลงไปแล้วเนาะเมื่อกี้นี้บอนนี้หันขึ้นมาฮอดนี้เนาะตอนนี้ลงไปฮอดหันละมาเดี๋ยวสิถ่ายมุมนอกให้ทุกคนเบิ่งเด้อ บ่ต้อง มาให้เด้อ
มาหรือเปล่า
ออกแม่ออกแม่ ออกแม่ออกแม่ออกสลีแม่สลีถ่ายให้เบิ่งนี่นะ
น้ำยัง
เฮ้ย เดี๋ยวถ้าเบิ่งนำกันเนาะทุกคนว่ามันสิไหลเข้ามานี่บ่เนาะ ถ้ามันไหลเข้ามาเฮาสิ ก็สิได้เอามันลงไปพูดแล้วเนาะคือแต่ละปีฮะแต่ละปีหันแห้งอันนั้นเนาะแต่ละปีหันไหลเข้าไปเต็มเลยอันนี้นะ ปีนี้หันฝนบ่ตกหลายเนาะแล้วก็เลยว่ามันบ่ได้ไหลเนาะ
ไหลละ
นะคะ
โอ้
เดี๋ยวจะพาทุกคนไปเบิ้งทางสระพุ่นเนาะทางสระน้ำพุ่นเนาะ ทางนี้ก็เป็นทางสระเนาะทุกคนถ้าปกติถ้าเฮาบ่ได้อัน เจาะลงไปหันน่ะน้ำสิขึ้นมาฮอดพี่แล้วเนาะแต่ว่าเฮาได้จกไปพุ่นละมันก็เลยว่าบ่ได้ขึ้นมาเนาะทุกคน นี่ตอนนี้ก็เมื่อกี้นี่แดดแท้แดดว่าเนาะกำลังว่าจะเข้าไปในบ้านเนาะแล้วก็เลยว่าฝนกับพอดีตกมาเลยแล้วก็เลยว่าบ่ได้ไปเนาะ นี่ ตอนนี้น้องลี่มายูพีเนาะทุกคนมา YouTube พี่ฝนคือว่าโบแห้งปันใดเนาะแต่ว่าอยู่หันหนะบ่ ฟดแท้ฟดว่าเนาะ อยู่เงินหนะ นี่ เดินบ้านก็ปิดเดี๋ยวนี้แล้วเนาะทุกคน ฝนแบบ ตกในเดียวนึงมันก็ไหลแท้ไหลว่าเลยนะน้ำนี่นะ นี่ไหลเข้าไปเหือนฮะนะ นี่ มีอัน เมื่อวานนี้ว่ะหรือว่ามื้อใดบุแลน้องลี่เอาคลิปลงฮะเนาะแล้วมีคนถามมาว่า ไก่ตัวที่พอดีน้องลี่เปิดกล้องแนวนี้เนาะละกะตัวไก่หันมันอยู่ทางล่างแนวนี้เนาะแล้วมี FC ถามมาว่าไก่อยู่ทางล่างน้องลี่มันไก่อย่างมันคือตัวใหญ่แท้ ไก่อันนั้นมันไก่ตอกนะแม่เนาะ
เออ
ไก่ตอกบ่ฮู้ว่าภาษาไทยสิเอิ้นจังใดเนาะมันเป็นลักษณะไก่ป้าว่ะแม่มันเป็นไก่ป้าว่ะ
ไก่เลี้ยงธรรมดาไก่เจ้าเอามาเลี้ยงแบบเชื้อสายพันธุ์มาจาก
มันเป็นไก่เลี้ยง
ไก่ไก่ป่าบ่เนี่ยเดี๋ยวบ่สายพันธุ์เจ้า คนเอามาเลี้ยง
อามาแต่สิเด้อแม่
ซื้อเอาอยู่ในบ้านมันคนมาค่ะ
บ่น่าอันต้นกำเนิดมาหันบ่ฮู้ว่ะ
บ่
ก็บ่ฮู้
สวนสัตว์เขาก็เคยเลี้ยง
ก็บ่ฮู้คือกันเนาะทุกคนเดี๋ยวมื้อหน้าสิถ่ายให้ทุกคนเบิ่งเด้อแล้วก็แต่เกิดมาแม่เจ้าเคยกินแล้วแม่
นะเคยได้กินแล้ว
แซ่บ
แซ่บคือกันกับไก่ป่าคือกันกับสัตว์ป่า
แซ่บคนใกล้บ้าน
อืม
แม่อันเพิ่นว่าแซ่บ
มันแซ่บคนละแนว
แซ่บคนละแนวเนาะ
มันคือสัตว์ป่าตระกูลสัตว์ป่าเลย
มันเป็นตระกูลสัตว์ป่าว่าซั่นเนาะเดี๋ยวมื้อหน้าสิถ่ายลองเฮ็ดกินให้ทุกคนเบิ่งเด้อเนาะ คลิปนี้ก็ดูบรรยากาศฝนตกไปก่อนนะคะทุกคนนี่ อยู่เหือนนั้นฝนแห้งแท้แห้งว่านะแม่นี่มันเริ่มพลอยละไปเดียวสิเข้าไปพุ่นก่อน ไปหาน้องป่านก่อนเนาะ น้องป่านนางลินน้ำอยู่ค่ะ มาลิ้นอันเดออยู่นี่ฮะ ทุกคนตอนนี้ฝนกระเซาตกแล้วเนาะนี่บึดเดียวเนาะ เดี๋ยวสิพาทุกคนไปเบิ่งตัวไก่ตอกคันเด้อตัวที่ FC ได้ถามมา ถามกันเข้ามาเนาะเมื่อกี้ถามแม่บางหันว่าอยู่นั้นเนาะ YouTube ตัวนั้นเนาะ ก็เลยจะไปถ่ายให้ทุกคนดูเลยโอ้แม่เจียนั้นเปื่อยมาละ เจียอันเฮาติดบ่ให้คนนอกเข้ามาเนาะ ตอนนี้มันเปื่อยมาแล้วก็คือสถานการณ์โควิดมันค่อนข้างว่าอันนั้นแห้งเนาะนี่ทุกคน โอ้อยู่นี่บ่เห็นเนาะ นี่มันจับเหรียญใส่ล่าอยู่นี่เลยเนาะ นี่ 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 ไปหมดแล้ว โอ้บ่เห็นมันอยู่ไกลๆจากเทื่อเนาะทุกคนนี่ อันนี้มันยังหันได้ง่ายได้เนี่ย ยังบ่ทันเป็นกินเทื่อเนาะนี่ นี่ ประมาณนี้เลยเด้อทุกคนเด้อ นี่ เอิ้นว่าไก่ตอกเนาะ บ่ฮู้ว่าอยู่บ่อนอื่นสิเอิ้นจังใดเนาะอยู่บ้านเฮาเอิ้นไก่ตอก นะทุกคน อยู่เขตอื่นก็น่าจะเอิ้นบ่คือกันเนาะ ถ้าผู้ใดฮู้จักหรือว่าฮู้ชื่อมันทางบ่อนอื่นๆหันก็สามารถคอมเมนต์บอกน้องลี่ได้เด้อเนาะเพื่อเป็นความรู้เนาะ โอเคเดี๋ยวคลิปนี้น้องลี่จะขอตัวลาไปก่อนเด้อทุกคนกะจักน้อยก็สิออกไปเนื้อบ้านเนาะออกไปในบ้านบ้านพุนม่วงพุ่นเลยเนาะอยู่บ้านกะยามอีกแล้วเนาะทุกคนนี่จัดเป็นหน่วยยามอีกแล้วเนาะ โอเคเดี๋ยวคลิปนี้น้องลี่จะขอตัวลาไปก่อนเด้อถ้าใครมักก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องลี่สาวลาวน้องสาเด้อเพื่อเป็นกำลังใจให้เฮ็ดคลิปต่อไปเด้อโอเคเจอกันคลิปหน้าเนาะบ๊ายบาย